สวัสดีครับผม วันนี้หนานซังหนาพากินมาเที่ยวมาอีกแล้ววันนี้ วันนี้ มากินร้านอาหารอีสานที่เชียงรายนะครับผม ชื่อร้านเสพอาหารอีสานนะครับผมอยู่ในตัวเมืองเชียงรายนะครับ นี่ก็อยากจะให้เพื่อนๆมาชิมอาหารอีสานกัน จริงๆเจ้าของร้านนี่เขาเป็นคนคน ทางอีสานครับเป็นอาจารย์มหาจุฬา มาเปิดร้านที่ที่เชียงรายนะครับหนู น่าจะอุดรหรือขอนแก่นอะไรจำไม่แน่ร้อยเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาลองดูว่ามัน จะเหมือนอาหารอีสานไหมที่เราไปกินแถวกรุงเทพหรือทางกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้เป็นเสือร้องไห้ เสือร้องไห้อืม ครับนี่ครับเสือร้องไห้ เอาละครับผมทางตรงนะไม่ต้องอ้อมครับ โอ้ เขาทำได้ดีมากนะครับผม สุดยอดมากๆเสือร้องไห้โอ้โหอร่อย อันนี้เป็นตำแซ่บ ตำทะเลเดือด โอ้นี่มีมีปลาหมึกเห็นเห็นนะครับ นี่หอยตัวใหญ่ๆนี่กุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวลองหอยดูก่อน งาบเขาให้ อืมสดครับ อืมที่เชียงรายอาหารทะเลสดนะครับ นี่คิดถึงคิดถึง คิดถึงทางกาฬสินธุ์เลยนะครับเนี่ย นะ กระติบเล็กๆนี่ต้มแซ่บ ต้มแซ่บนะครับผม ต้มแซ่บกระดูกอ่อน นี่ดูครับดู มีเห็ด มีเห็ดมีกระดูกอ่อนอุ้ยหน้าตาสวยงามมาก แต่คนทำต้องพิถีพิถันมากๆนะครับผม ต้องผ่านประสบการณ์ในการทำอาหารมานานนะครับ ลองชิมรสชาติสีหน้าตาสวยครับ ทางตรงนะครับผมลองดู อือหือ ไม่ได้อวยนะครับจ่ายตังค์ ไม่ได้มาอวยรีวิวอะไรที่ร้าน จ่ายตังค์สดนะครับ อันนี้เป็นกบกบผัดเผ็ด อุ้ยขาเป้งๆเลย นี่เขาทอดก่อนนะครับเนี่ย ทอดก่อนด้วยเออลองดูลองดูนะ นี่ครับดูนะครับ น่องกบใหญ่ๆงาบพอให้ อืม รสชาติพอดีไม่หอมกลิ่นเครื่องเทศสมุนไพร อืม นะมีโอกาสใครมาเชียงรายก็ไม่ต้องกลัวมีแต่อาหารเหนืออาหารอีสานอร่อยอร่อยก็มี ที่ร้านเสพอาหารอีสานครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ